คู่ซี้ตีเนียน
เช้าวันสุดท้ายที่วุ่นวายมากๆรถก็สวนไปสวนมา
มันวุ่นดีฮะพี่มาถ่ายคิวตรงที่ยูเทิร์นนะครับ
อะไรฮะนี่คือที่ไหนฮะว่าน
นี่ที่ยูเทิร์นครับ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ข้างหลังเราเนี่ยคืออะไร
อ๋ออันนี้เป็นกลางเมือง
นี่กลางจริงๆเลยใช่ไหม
ย่างกุ้งใช่ครับก็จะมีเนี่ยฮะอนุสาวรีย์
ถ้าเรียกว่าเมืองไทยก็คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ใช้สมรภูมิ
ใช่ครับแล้วก็มีศาลากลางอะไรแบบนี้นะครับ
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีเจดีย์สุเหร่ที่อยู่ตั้งอยู่กลางเมืองเลย
ตรงนี้เลยใช่ไหมแต่อันนี้สวยมากเขาบอกว่าเป็นหอนาฬิกาที่อังกฤษเขามาสร้างไว้
ครับ ครับ
สวยจริง
เขาเรียกได้ว่าถ้าทุกคนมาต้องมาตรงนี้ไหม
ต้องมาครับ
ต้องมาถ่ายรูปนิดนึง
ต้องมาแล้วก็ต้องไปสักการะที่เจดีย์สุเหร่
อ๋อ
เจดีย์สุเหร่ป่ะเราเดินมาที่เจดีย์สุเหร่ดีกว่าครับป่ะ
ไปดีกว่าค่ะ
เจดีย์สุเลถือเป็นศาสนสถานหลักใจกลางกรุงย่างกุ้ง หนุ่มว่านและคู่ซี้ของเราจึงไม่รอช้า รีบบึ่งไปสักการะทันทีเลยล่ะค่ะ
ถึงแล้วคือตรงนี้นี่คือเขามาสักการะพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าแท้ๆ
แต่เนี้ยเป็นพระเกศาธาตุ ใช่ครับ
ที่เราสามารถมองเห็นได้
เห็นเลยครับข้างใน
เห็นเลยเหรอฮะ
ชัดเจนสวยงามครับ
สิ่งที่ดีสำหรับประเทศนี้คือไปที่ไหน ในพุทธสถานเนี่ยเราจะเห็นคนของประเทศเขามานั่งปฏิบัติจริงๆอ่ะ
ใช่
วัยรุ่นหนุ่มสาวก็มา
ไม่ใช่แค่ ใช่ ไม่ใช่แค่มาไหว้อ่ะ
อืม
แล้วก็ขอพรแล้วก็กลับไม่ใช่
อันนี้ฮะเรากำลังจะเข้าไปไหว้เทพทันใจ
ครับ
ค่ะ
ทางศาลาทางด้านนี้อันนี้ต้องทำอะไรครับคุณว่านนี่คืออะไร
ก็เราจะม้วนเงินให้เป็นกรวยอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะเสียบไว้ที่นิ้วของท่าน
ครับ
แล้วเราก็อธิษฐาน
ครับ
นะครับเงินแบงค์หนึ่งใบเนี่ย ทำบุญไปเลย
ครับ
อีกหนึ่งใบเนี่ยเก็บไว้ที่เรา
เออ เก็บไว้ที่บ้าน
คือเราต้องมี2ใบ โอเค
แล้วอย่างที่บอกเมื่อวานว่าต้องเอาหน้าผากไปแตะ ด้วยใช่ไหมคะก็หมายถึงว่าก็แตะที่เงิน
ด้วยสิด้วยสิ
ก็แตะที่นิ้วกับที่
ที่เราแตะ
ที่นิ้วท่านนี่แหละ
เงินเราอ๋อ
นิ้วท่านจะชี้ลงมาอย่างเงี้ยอยู่แล้ว ครับ
โอเค
พร้อมนะครับ
เราก็คือต้องอธิษฐานหนึ่งอย่างอย่างที่เราต้องการใช่ไหมฮะสองอย่างได้ไหมสามอย่างก็ไม่ได้
อย่างเดียวพอดีกว่าผมว่า
อย่างเดียวพอ
อย่างเดียวพอจะได้
อย่างเดียวเน้นเน้น
เอาเน้น
ชัด
เน้นเน้นๆแล้วก็ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปพี่ใจโล่งๆเลยนะ
ป้างป้าง ตั้งจิต
ใช่ครับ
แล้วก็พุทโธไปตรงนี้
ครับผมใจโล่งๆเลย
แต่โล่งๆอย่าไปคิดเรื่องไม่ดี
องค์เทพทันใจถือเป็นองค์เทพผู้ปกป้องและบันดาลโชค ซึ่งผู้ที่มาสักการะจะต้องเอาหน้าผากไปแตะที่นิ้วขององค์เทพ เชื่อกันว่าจะสมดังปรารถนาตามที่ขอเลยล่ะค่ะ หลังจากที่ขอพรเทพทันใจกันแล้ว ยังมีอีกหนึ่งองค์เทพที่ขาดไม่ได้ ตามหนุ่มว่านไปกันเลยค่ะ
อันนี้คือ secret เลยฮะอันนี้คืออะไรฮะ
จริงๆก็ไม่ผมไม่รู้ว่า secret หรือเปล่าแต่ว่าเวลามาที่เทพทันใจครับ
ครับ
ก็จะแอบเดินมาตรงนี้บ่อยๆชาวพม่าเขาจะมากระซิบขอพรบางอย่างกับท่าน
เทพกระซิบ
ส่วนมากจะนิยมไหว้กันด้วยนมแล้วก็ข้าวตอกครับ
ๆมีข้าวตอก
นมข้าวตอกและอันนี้ก็คือห่มให้ท่าน
แล้วผ้าห่ม
ค่ะ
เตรียมเครื่องสักการะมาพร้อมแล้ว ก็ตั้งจิตให้มั่น กระซิบขอพรเทพกระซิบให้สมประสงค์ได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าการเดินทางมาพม่าในครั้งนี้ อิ่มบุญอุ่นใจกับทริปแห่งศรัทธามหามงคลไหว้พระและขอพรเสริมสร้างสิริมงคลให้ชีวิตจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ฝนตกตลอดทริป
ใช
ตอนจบ่แล้วก็ยังจะตกใส่ผมอีก
เอาล่ะ แต่ว่าวันนี้แบบว่าทริปนี้สนุกมากเลยนะรู้สึกอิ่มบุญนะพี่ลี
ครับ อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้องเพราะว่าทริปนี้นี่
ครับ
ใช่ โอ้โห
เลี้ยงดีมาก
สุดยอดเลยเนอะ
<laughs> ยินดี
ต้องขอบคุณว่านธนกิจมากๆเลยนะครับที่มาเป็นเขาเรียกได้ว่าไกด์ที่เป็นเซียนพม่ามาพาเราไปในที่ต่างๆแล้วอธิบายให้เราได้รู้ว่า
ครับพี่
เก่งจริงอ่ะ
ครับ
ที่ไหนที่มีความสำคัญมาก
อืม
ครับผม มั่วด้วยอะไรด้วยก็ไปก็
มั่วด้วยอะไรด้วยไปใช่ไหม
เก่งมาก
ครับโอ้ย
นะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอให้คุณทั้งสองคนนะครับ
<laughs>
อ้าว
ได้สมดังที่ปรารถนาที่ขอท่านโบ
อ๋อวันนี้ที่เราขอ
ครับ
โบจีไว้นะครับ
ครับผม
ค่ะ
เทพทันใจก็ขอให้ทั้งสองคนได้ตามที่ปรารถนานะครับ
ครับ ครับสาธุ
ให้พี่ลีด้วย ขอ
สา
ครับพี่ลิด้วยครับครับ
ให้พี่ลีด้วย
ครับ
ธุคร
ค่ะ
คุณผู้ชมด้วยคัรับ
บ
ค่ะ
คุณผู้ชมก็เช่น
ครับผม
เอาบุญมาฝากคุณผู้ชมทุกคน
กันนะครับเอาบุญมาฝากคุณผู้ชมทุกคนสุดท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ AAS Trip นะครับสำหรับทริปดีๆสนุกๆแบบนี้ก็ลองติดตามข่าวสารข้อมูลกันได้แล้วก็มาเที่ยวกันครับสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับวันอาทิตย์หน้า บ่ายโมงครึ่ง ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีกับรายการคู่ซีตีเนียนครับผมสวัสดี
ครูซีตีเนียน สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ค่ะ
ับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ
คู่ซี้ตีเนียนสัปดาห์หน้าต้อนรับวันแม่ด้วยบรรยากาศแห่งความรักของคุณแม่มือใหม่ อ้อมพิยดา ที่ควงน้องนาวาและพี่อาร์ตมาสร้างความอบอุ่นในครอบครัวให้อบอวลไปทั้งรายการ อาทิตย์หน้าจูงมือแม่แล้วมาบอกรักพร้อมกันนะคะ สนับสนุนโดยการบินไทย
อ้าวที่เดิมนี่น่ะ งงมาล่ะ
งง
งงไงเป็นวงกลม
แล้วเราเดินกลับมาตรงที่เดิมได้ไงอ่ะอ๋อเป็นวงกลม
ที่เดิมก็เป็นวงกลม เราทำมาจากไงเล่า